สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คือตัวเลข 193 เสียงของพรรคภูมิใจไทยครับ จากการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมาเนี่ย เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การชนะเลือกตั้งธรรมดานะคะ แต่มันเป็นการพลิกหน้ากระดานการเมืองไทยไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
ตอนนี้ค่ายสีน้ำเงินกลายเป็นศูนย์กลางของแรงกระเพื่อมทั้งหมดในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เลย ซึ่งวันนี้ในการเจาะลึกข้อมูลของเรา เราจะมาแกะสมการอำนาจนี้กันครับ ว่าภายใต้ฉากหน้าที่ดูเหมือนจะราบรื่นเนี่ย มันมีการแย่งชิงโควต้ากระทรวงระดับแสนล้าน แล้วก็มีคลื่นใต้น้ำอะไรซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจมากค่ะประเด็นนี้ เพราะถ้าเราลองกางข้อมูลจากสื่อหลาย ๆ สำนักดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทย PBS Post Today สยามรัฐ ไทยโพสต์ Daily News แนวหน้า หรือทาง PPTV เนี่ย จะเห็นเลยว่าภาพข่าวรายวันกับเกมใต้ดินที่นักวิเคราะห์เขากำลังจับตามองกันอยู่ มันมีมิติที่ซ้อนทับกันอยู่เยอะมากค่ะ
อ่าฮะและเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดนะครับ วันนี้เราจะนำข้อมูลจากทุกขั้วสื่อมาวางบนโต๊ะเลย แล้วก็กางดูกันแบบแฟร์ๆครับ
ใช่ค่ะ ต้องย้ำก่อนเลยนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นการรายงานและวิเคราะห์ตามเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลต้นทางเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เป็นการสนับสนุนหรือเอนเอียงทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย เป้าหมายของเราคือเพื่อทำความเข้าใจกลไก และก็ยุทธศาสตร์ของทุกพรรคการเมืองอย่างเป็นกลางค่ะ
เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันครับ เริ่มจากตัวเลขที่ทำให้กระดานนี้เปลี่ยนไปเลย ตอนนี้เรามี 193 เสียงจากพรรคภูมิใจไทย รวมกับอีก 58 เสียงจากพรรคกล้าธรรม ตัวเลขกลมๆ ออกมาที่ 251 เสียง ซึ่งมันทะลุกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจตรงนี้ก็คือตัวเลขนี้แหละค่ะที่มันไปทำลายยุทธศาสตร์ของพรรคอื่นๆ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่ 74 เสียงแบบพังทลายเลยค่ะ
อย่างยังไงนะครับ คือจากที่เคยเป็นพรรคตัวแปรสำคัญใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเขาวางตำแหน่งตัวเองไว้เป็น Golden Share เลยนะคะ คือคำนวณไว้แล้วว่าไม่ว่าขั้วไหนจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สุดท้ายก็ต้องมาง้อขอเสียง 74 เสียงนี้ไปเติมให้เต็มสภา
แต่พอภูมิใจไทยจับมือกับกล้าธรรมและได้ 251 เสียงปุ๊บ ความจำเป็นตรงนั้นมันหายไปเลย
ใช่ค่ะ อำนาจต่อรองสลายไปในอากาศทันทีเลย จากที่เคยมองตัวเองเป็นผู้ชี้ชะตา ตอนนี้บทวิเคราะห์หลายสำนักมองตรงกันเลยค่ะ ว่าสถานะของเพื่อไทยถูกบีบให้กลายเป็นแค่ตัวเลือกเสริมไปแล้วค่ะ
โอ้พอตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทางเลือกของเพื่อไทยดูเหมือนจะเหนื่อยทุกทางเลยนะครับ จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้เพื่อไทยเหลือทางแยกหลักๆ แค่ 2 ทาง ซึ่งต้องกลืนเลือดทั้งคู่เลย ทางแรกคือยอมลดเพดานบินตัวเองลงมาครับ
คือยอมไปรับกระทรวงเกรด B หรือเกรด C แทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อให้ได้ร่วมรัฐบาลในสูตรน้ำเงินเขียวแดง ซึ่งสูตรนี้จะทำให้รัฐบาลมีเสียงทะลุไปถึง 325 เสียงเลย แข็งแกร่งมาก แต่ก็แลกมากับศักดิ์ศรีของอดีตพรรคเบอร์หนึ่งนะครับ
และถ้าไม่เลือกทางนั้นทางที่ 2 ก็คือการเดินหน้าไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชนเลยค่ะ ซึ่งเขามีอยู่ 118 เสียง
ครั้งนี้ก็ดูจะเสี่ยงในระยะยาวเหมือนกันนะครับ
เสี่ยงมากค่ะ เพราะฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยมีความทับซ้อนกันในหลายพื้นที่เลยนะคะ การพินั่งเป็นฝ่ายค้านเบอร์ 2 หมายความว่าบทบาทและพื้นที่สื่อของเพื่อไทย อาจจะถูกสไตล์การตรวจสอบที่ดุดันของพรรคประชาชนกลบจนมิดได้เลยค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ แต่มองในมุมกลับกันนะครับ ทั้งฝั่งภูมิใจไทยเองที่เป็นแกนนำ การดึงพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยเข้ามาร่วมบ้านด้วยเนี่ยก็ใช่จะนั่งสบายใจนะครับ
แน่นอนค่ะ ภูมิใจไทยต้องการเสถียรภาพก็จริง แต่เขาก็ไม่อยากได้พรรคใหญ่ที่ฉลาดในเกมการเมืองเข้ามาเป็นหอกข้างแคร่หรอกค่ะ สู้ไปบริหารจัดการพรรคเล็กน่าจะคุมทิศทางรัฐบาลได้ง่ายกว่า
และนี่คือจุดที่เรื่องมันน่าสนใจสุดๆ ครับ พอพูดถึงการตั้งรัฐบาลมันก็หนีไม่พ้นการแย่งชิงโควต้ากระทรวงเกรด A ใช่ไหมครับ ผมไปดูข้อมูลจาก Post Today มาสมรภูมิหลักรอบนี้ ไปตกอยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
โอ้โหกระทรวงนี้งบประมาณมหาศาลมากนะคะ
ใช่ครับ งบประมาณปาเข้าไป 1.25 ล้านบาท และที่พีคกว่านั้นคือเกือบ 70%ของงบก้อนนี้ หรือราวๆ 82,989 ล้านบาท ไปกระจุกตัวอยู่ที่กรมชลประทานกรมเดียวเลยครับ
กรมชลประทานเนี่ยแหละค่ะ คือขุมทรัพย์ทางการเมืองเลย
ทำไมงบบริหารจัดการน้ำถึงกลายเป็นเค้กชิ้นที่ทุกพรรคต้องแย่งกันขนาดนั้นครับ
ถ้าเราลองมองลึกลงไปในพื้นที่นะคะ กรมชลประทานคือหัวใจของการรักษาฐานเสียงเลยค่ะ การบริหารจัดการน้ำสร้างอ่างเก็บน้ำหรืออนุมัติฝายกั้นน้ำเนี่ย มันหมายถึงงบที่ลงไปถึงผู้รับเหมา เกิดการจ้างงานและแก้ปัญหาปากท้องให้เกษตรกรโดยตรงเลย สสคนไหนดึงโครงการลงพื้นที่ตัวเองได้ ก็แทบจะการันตีคะแนนเลือกตั้งรอบหน้าได้เลยค่ะ
มิน่าล่ะครับ มันเลยกลายเป็นภาพการปะทะกันของนโยบายเรือธงอย่างจังเลย ฝั่งเพื่อไทยเขาต้องการกระทรวงนี้มาก เพราะหาเสียงไว้กับเมกะโปรเจกต์พักหนี้เกษตรกร 3 ปี ซึ่งครอบคลุมถึง 3.5 ล้านบัญชีเลยนะครับ
ในขณะที่พรรคกล้าธรรมภายใต้การนำเงาของร้อยเอกธรรมนัสก็ล็อกเป้ากระทรวงนี้ไว้เหมือนกันค่ะ เพื่อสานต่อนโยบายเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดครุฑแดง แล้วก็พวกปุ๋ยคนละครึ่ง
แปลว่าการแย่งชิงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวบุคคลแล้วสิครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือการชิงพื้นที่สร้างผลงานทางนโยบาย เพื่อฐานเสียงในอนาคตล้วนๆเลยค่ะ ใครได้กระทรวงนี้ไปก็เท่ากับกุมความได้เปรียบไปแล้วหนึ่งก้าว
ทีนี้พอผลประโยชน์ขัดกัน ภาพความตึงเครียดก็เริ่มหลุดออกมาตามสื่อครับ อย่างที่ PPTV กับ Daily News รายงานว่า มีคนเห็นคุณอนุทินคุยอย่างเคร่งเครียดกับคุณนฤมลหัวหน้าพรรคกล้าธรรมที่งานศพในสงขลา
อ่าฮะ แล้วหลังจากนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็ประกาศลาราชการยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บินไปดูแสงเหนือที่ยุโรปเฉยเลย ท่าทีแบบนี้ในทางการเมืองมันแปลว่าอะไรครับ
ในทางการเมืองนะคะ การพักร้อนในช่วงวิกฤตแบบนี้มักจะแฝงนัยของการถอยไปตั้งหลัก เพื่อกลับมาพลิกเกมอย่างหนึ่งค่ะ เป็นยุทธศาสตร์แยกกันเดิน รวมกันตีอย่างหนึ่ง ซึ่งทางไทย PBS เขาวิเคราะห์ว่ามันมาจากความกังวลของพรรคภูมิใจไทย เรื่องปมจริยธรรมค่ะ
อ๋อ ปมจริยธรรมที่เคยทำให้อดีตนายกเศรษฐาต้องหลุดจากตำแหน่งตอนเคสคุณพิชิตชื่นบานใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ภูมิใจไทยเขากลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยค่ะ ถ้าตั้งร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรี อาจจะเป็นช่องโหว่ให้ถูกร้องเรียนจนรัฐบาลล้มได้เลย จะเลยมีข่าวว่าบีบให้กล้าธรรมร่วมรัฐบาลแบบไม่มีเงื่อนไข หรือต้องไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสในครม.ค่ะ
เด็ดขาดมากครับ แต่ว่านะฮะ ขณะที่สื่อกำลังโฟกัสเรื่องความขัดแย้งของสองพรรคนี้ ผมไปเจอทฤษฎีหนึ่งจากแนวหน้า น่าสนใจมาก เขาตั้งข้อสังเกตว่า หรือจริง ๆ แล้วพรรคกล้าธรรมคือพันธมิตรกอของเพื่อไทยครับ
ทฤษฎีนี้ล้ำลึกมากค่ะ คือเขาอธิบายว่าภาคใต้เป็นพื้นที่ที่เพื่อไทยเจาะไม่เคยเข้าใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะใช้นโยบายอะไรก็ตาม
ใช่ครับ ฐานเสียงประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยแข็งมาก
นั่นแหละค่ะ การส่งพรรคสาขาอย่างกล้าธรรมที่ไม่มีโลโก้เพื่อไทยแปะอยู่ไปเจาะฐานเสียงในภาคใต้ มันเป็นยุทธศาสตร์แตกแบงค์พันยุคใหม่ค่ะ ให้ไปตัดคะแนนคู่แข่งในพื้นที่ที่ตัวเองสู้ไม่ได้โดยตรง
มาดูโฉมหน้าครม.อนุทิน 2 กันบ้าง ตอนนี้โควต้าของภูมิใจไทยชัดเจนมาก คือกวาดไปถึง 19 เก้าอี้ และที่ฮือฮาคือการดึงเทคโนแครตคนนอกเข้ามาเสริมทัพเพียบเลยครับ
ใช่ค่ะ รายชื่อที่ออกมาน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ระดับ big name เลยครับ อย่างอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว คุณศุภจีสุธรรมพันธ์ แล้วก็ดรเอกนิษฐ์นิติทัณฑ์ประภาศแถมภูมิใจไทยยังยึดกระทรวงหลักเดิมอย่างมหาดไทย คมนาคม และ DE เอาไว้แน่นเลย
คือภาพที่ออกมาเนี่ยภูมิใจไทยกำลังพยายามสลัดภาพพรรคภูมิภาคหรือพรรคผู้รับเหมานะคะ การดึงคนเก่งระดับประเทศเข้ามา มันคือการส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมบริหารเศรษฐกิจมหภาคแล้วค่ะ
แต่ระวังจะสะดุดหัวทิ่มนะครับ เพราะร้อยเอกธรรมนัสแกทิ้งระเบิดเวลาลูกใหญ่ไว้ก่อนบินไปดูแสงเหนือ
อ๋อ เรื่องบัตรเลือกตั้งสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บัตรเลือกตั้งสีบาร์โค้ดนี่แหละครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ มันคือการตั้งคำถามว่าบาร์โค้ดนี้ มันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 หรือเปล่า ที่ระบุว่าการเลือกตั้งต้องเป็นความลับนะครับ
เรื่องนี้กรมการปกครองเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าระบบ Laser ID หรือบาร์โค้ดเนี่ยไม่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเลย แค่เอาไว้ตรวจสอบสถานะบัตร เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์เฉยๆ
แต่คนก็ยังระแวงอยู่ดีนะครับ ว่ารัฐจะแอบสแกนดูได้ไหมว่าใครกากบาทให้ใคร
กรมการปกครองเขาก็เลยย้ำไงคะว่า ข้อมูลเนี่ยเป็นความลับระดับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศของประเทศเลยนะคะ
คำว่า CIII นี้น่าสนใจครับ คือมันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์ธรรมดา แต่มันคือระบบความมั่นคงระดับชาติเลย เหมือนระบบแบงก์หรือไฟฟ้า ถ้าโดนแฮ็กคือประเทศชะงักเลย การอ้าง CIII ก็เหมือนขีดเส้นแดงว่าข้อมูลนี้ปลอดภัยสุด
แต่ในเกมการเมืองนะคะคำอธิบายทางเทคนิคมันไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกค่ะ สิ่งที่สำคัญกว่าคือประเด็นนี้ถูกหยิบยกมาเป็นข้อต่อรองต่างหาก
ๆ ข้อต่อรองยังไงครับ
ก็ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่อีกที สิ่งที่น่ากลัวปวดการตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะหรือเปล่าค่ะถ้านำเรื่องนี้ไปร้องศาลแล้วศาลรับเรื่อง กระบวนการทั้งหมดต้องหยุดชะงักเลยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะตั้งรัฐบาลได้จริง
โอ้โห เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่น่ากลัวมากครับ แบบนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบล่ะครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์สมการพวกนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมประชาชนคนธรรมดาต้องมาใส่ใจเรื่องคณิตศาสตร์การเมืองแบบนี้ด้วย มันดูไกลตัวใช่ไหมคะ
ครับ บางคนก็เบื่อข่าวการเมืองไปเลย
แต่จริง ๆ แล้วสมการรัฐบาลผสมพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก หรือรัฐบาลปริ่มน้ำมันส่งผลโดยตรงต่อความราบรื่นในการผลักดันนโยบายระดับประเทศเลยค่ะ
เห็นภาพเลยครับ ถ้าพรรคร่วมมัวแต่จับจ้องจะเลื่อยขาเก้าอี้กันเองแบบนี้ งบประมาณแสนล้านที่ควรจะลงมาแก้ปัญหาหนี้สิน หรือจัดการน้ำให้เกษตรกรก็อาจจะหยุดชะงักไปหมด
ใช่ค่ะ งบประมาณถูกจับเป็นตัวประกัน นโยบายที่สัญญากับประชาชนไว้ก็ทำไม่ได้จริง สุดท้ายผลกระทบก็ตกอยู่ที่พวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ
ชัดเจนมากครับ วันนี้เราเห็นภาพกว้างเลยว่าภายใต้ตัวเลข 193 เสียงเนี่ย มันมีกลไก มีการแย่งชิง และมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้าย ให้คุณผู้ฟังได้ลองเอาไปพิจารณากันดูครับ
คำถามอะไรคะ
ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากข้อเรียกร้องเรื่องบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้กลายเป็นโมฆะขึ้นมาจริง ๆ ภายใต้กติกาเดิม และผู้เล่นชุดเดิม ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบสูงสุด จากการต้องไปหย่อนบัตรเลือกตั้งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจและน่าติดตามมากค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับสำหรับการเมืองไทย วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากเรื่องนี้เราสามารถถอดบทเรียน และแง่คิดในการดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกันในสังคมได้ดังนี้ครับ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ในโลกของการเมืองและชีวิตจริง สถานการณ์สามารถพลิกผันได้เสมอ เช่นเดียวกับพรรคการเมืองที่เคยถือไพ่เหนือกว่า แต่อาจสูญเสียอำนาจต่อรองได้ในพริบตาเมื่อปัจจัยภายนอกเปลี่ยนไป ดังนั้นเราควรมีสติและไม่ประมาทในยามที่รุ่งเรือง ประโยชน์ส่วนรวมต้องมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เมื่อใดที่การแย่งชิงทรัพยากร เช่น งบประมาณกระทรวงเกษตร เป็นไปเพื่อสร้างฐานอำนาจหรือฐานเสียงของกลุ่มตนเองมากกว่า การมุ่งแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างแท้จริง ผลเสียจะตกอยู่กับคนส่วนใหญ่ แง่คิดนี้เตือนใจให้เราซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ และคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่นเสมอ จริยธรรมคือรากฐานของความมั่นคง ปมจริยธรรมที่ถูกนำมาเป็นเงื่อนไขในการจัดตั้งครม.สะท้อนให้เห็นว่า ความเก่งเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ความดีและความโปร่งใส คือเกราะป้องกันที่จะทำให้ตำแหน่งหน้าที่และการยอมรับคงอยู่ได้อย่างยั่งยืน อำนาจที่ปราศจากธรรมย่อมนำมาซึ่งความวุ่นวาย แต่การรู้จักสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ย่อมนำมาซึ่งสันติสุขที่ยั่งยืน
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ